สำหรับหมอไม่ต้องพูดถึงคนคนนี้เลยค่ะสิ่งที่เขาเอามาพูดไม่ไม่มีความจริงคือเขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยในเนื้อหาแล้วเราเวลาพูดกับคนที่ ไม่รู้จริงแล้วชอบพูดเนี่ยมันไม่มีประโยชน์เพราะนั้นไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดประเด็นพวกนี้เลยค่ะเผอิญกรณีนี้มันเป็นกรณีที่ไม่เหมือนกับอดีตที่ผ่านมาก็คือ ทนายและตัวคนที่เราเรียกว่าเป็นผู้เสียหายคือแทนคนตายเนี่ยกลายเป็นฝั่งที่ไปอยู่ข้างตำรวจและไม่สงสัยนึกภาพออกไหมคะมันก็เลยทำให้ไม่สามารถที่จะเพิ่มประเด็นให้ตรวจสอบเพิ่มเติมได้คือเขาบอกเขาพอใจแล้ว นะในขณะที่ทางวิชาการเนี่ย เรามีสิทธิ์นะคะที่จะอธิบายในเรื่องราวเหล่านี้ อย่าให้ปลาเน่าหนึ่งตัวแล้วปลาทั้งข้องต้องมาถูกทิ้งหมดสิ่งใดไม่ถูกต้อง แก้ซะอย่าได้ประเภทข้างๆถูๆไถๆแล้วมันจะไปไม่รอดและที่สำคัญที่สุดความหยาบกับความกักขระไม่เคยชนะสิ่งที่เราอยู่ในทำนองคลองธรรมนะไม่ต้องมาให้สัมภาษณ์ด่ากระทบกระเทียบฟ้องกันไปฟ้องกันมา ความจริงคือความจริงค่ะ